มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะผนึกความร่วมมือกับสภาธุรกิจซาอุดีอาระเบียไทยนะคะผลักดันแบรนด์ MARAVAS รักษาโรคหลอดเลือดและการปลูกถ่ายอวัยวะขยายตลาดสุขภาพสู่ซาอุดีอาระเบียค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธราอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะพร้อมด้วยนางกรกมล อเนกมัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมธุรกิจบริการกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปิยนุช ภูตระกูลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือดและการปลูกถ่ายอวัยวะผู้คิดค้นและพัฒนานวัตกรรม MARAVAS พร้อมคณะร่วมหารือกับคณะท่านมิสเตอร์โอซามาโคเคนดีประธานสภาธุรกิจซาอุดีอาระเบียไทยเพื่อขยายตลาดธุรกิจสุขภาพสู่ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียภายใต้แบรนด์ MARAVAS ค่ะด้านศัลยกรรมหลอดเลือดและการปลูกถ่ายอวัยวะ
ทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัด หลอดเลือด ซึ่งก็เป็นปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งในประเทศซาอุดิอาระเบีย เพราะว่ามีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน จำนวนมาก แล้วก็มีหลอดเลือดที่ขาตีบ แล้วก็เป็นแผลเรื้อรังต่างๆ ซึ่งต้องการผ่าตัดหลอดเลือด ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่เป็นภาวะไตวาย แล้วก็กำลังที่จะต้องการพัฒนาการปลูกถ่ายไต ในผู้ป่วยที่ซาอุดิอาระเบีย
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะซาอุดีวิชั่น 2030 ค่ะที่จะลดการพึ่งพารายได้จากพลังงานน้ำมันและให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจใหม่โดยเฉพาะธุรกิจด้านสุขภาพ
The major sector of this vision is the quality of life. And under the quality of life comes the health sector and the wellness. And as we all know, Mahidol is on the top of the Thai entities in this sector. And we are very pleased to explore the opportunities that we could collaborate.
ประชาชนในซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีประวัติเป็นโรคเบาหวานกันประมาณ 20% นะคะ แล้วก็รวมถึงมีภาวะแทรกซ้อนทางด้านโรคหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ไตวายระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหมอมองว่ามันเป็นยุคที่ Saudi Vision 2030 เขาก็พยายามที่จะพัฒนาเรื่องของ Healthcare ที่จะให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้เติบโตในด้าน Healthcare
นวัตกรรม MARAVAS นี้นะคะถือเป็นความร่วมมือด้านสุขภาพที่ยกระดับภาพลักษณ์ไทยในฐานะศูนย์กลางการแพทย์ทางนวัตกรรมสุขภาพบุคลากรงานวิจัยและเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ด้วยค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้มองแค่การรักษา คนในประเทศนะเพราะว่าพวกเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าก็ดีคนเราก็จะมีชีวิตยืนยาวถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นล่าสุดมาบอกอัตราเด็กเกิดใหม่น้อยมากบางจังหวัดเกิดหลักร้อยอ่ะไม่ถึงพันเลยนะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นก็จะมีคนรุ่นเราอ่ะจะใช้ชีวิตกันอยู่อย่างยืนยาวแล้วก็อย่าลืมว่าเราเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
medical hub ของ
ค่ะ
เราตั้งใจจะเป็น hub ที่ให้การรักษาไม่ใช่เฉพาะของภูมิภาคด้วยของโลกก็ว่าได้นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ